สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการพิมพ์แลบของเราอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทดสอบดูว่าเงื่อนไหนมีความแข็งแรงมากที่สุดที่เราใช้สำหรับผูกกิ๊ปกันนะครับ โดยในวันนี้จะมีทั้งหมด สาม เงื่อนที่เรานำมาทดสอบ ก็คือเงื่อน Uni Knot เงื่อน Tyrene Knot และก็เงื่อน Chain Knot นะครับ ซึ่งจะเป็นเงื่อนที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร และสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ทดสอบในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องวัดแรงดึงมาตรฐานนะครับ กิ๊ปเบอร์หนึ่ง BPO ROCK-SNAP สาย Shock Leader ฟลูโรคาร์บอน สี่สิบ ปอนด์ โดยวิธีการทดลองของเรา เราจะนำแต่ละเงื่อนมาดึงสู้กันนะครับ แล้วเราจะมาดูผลว่าเงื่อนไหนสามารถทนแรงดึงได้มากกว่ากัน โดยในคู่แรกเราจะนำเงื่อน Uni Knot นะครับมาทดสอบกับเงื่อน Tyrene Knot นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเข้าเครื่องทดลองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยด้านบนของเราจะเป็นเงื่อน Uni Knot และด้านล่างก็จะเป็นเงื่อน Tyrene Knot นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วยกที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมกันต่อขออนุญาตแนะนำเหยื่อสำหรับตกปลาชะโดในฤดูกาลนี้ เจ้าพิมพ์ใจร้ายเจอรี่ สี่จุดศูนย์ และโซนิก สามจุดห้า Monster Hook Special ห้า เอ็กซ์ Uni Knot กับ Tyrene Knot
Okay, let's go.
ผลการทดลองของเรานะครับ ปรากฏว่าเงื่อนที่ชนะไปในยกแรกก็คือเจ้า Tyrene Knot นะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ตัวเงื่อนยังอยู่สวยงามดีนะครับ ส่วนเจ้าตัวด้านบนนะครับเป็น Uni Knot ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อย จะสังเกตได้ว่ามันระเบิดตรงช่วงที่เรามัดเงื่อนพอดีเลยนะครับ และยกต่อไปผู้ชนะของเรา Tyrene Knot จะไปเจอกับ Chain Knot นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงื่อนไหนจะเป็นของจริง และนี่คือยกตัดสินนะครับระหว่าง Chain Knot ด้านล่าง และ Tyrene Knot ด้านบน แล้วเรามาดูกันว่าเงื่อนไหนจะเป็นเงื่อนที่แข็งแกร่งที่สุด Chain Knot และ Tyrene Knot
Okay, let's go.
ผลออกมาแล้วนะครับ เงื่อนที่อยู่รอดเป็นเงื่อนสุดท้ายก็คือ Chain Knot นั่นเองนะครับ Tyrene Knot ระเบิดไปที่แรงดึง สิบ กิโลนะครับ แต่ว่า Chain Knot ยังคงสภาพอยู่ดีนะครับ ซึ่งผลสรุปของเราก็คือ Chain Knot เป็นเงื่อนที่แข็งแรงที่สุดในบรรดา สาม เงื่อนที่เรานำมาทดสอบนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ใช้เงื่อนไหนในการผูกกิ๊ปกันอยู่ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เลือกเงื่อนผิด คุณอาจจะนอนไม่หลับไปทั้งคืน